สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้พบกับน้องน้ำ <laughs> ทุกคนก็น่าจะฮู้ดีอะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาก็สิไป
เก็บผัก
ก้านจองนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเดือน 9 ก็ฮอดยามเก็บผักกะจองแล้ว พวกเฮาก็สิไปประจำโตไปเก็บผักกะจองเนาะ และสิเป็นอะไรนั้นก็ฮับชมคลิปนี้ไปนำกันเลย แต่ก่อนสิไปฮับชม อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
และกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ไปรับชมกันเลย อุปกรณ์ของเฮาในมื้อนี้ก็สิมีหยังแน่นี่ คุ อันนี้เด้ กะต่า
กะหยังสองคน
กะหยัง
น้ำ
โอ้ ถือน้ำอีก โอ้ และในขณะนี้ก็ได้มาฮอดแล้วเนาะท่านผู้ชม บ่อนที่เฮาจะเก็บผักก้านจอง
โอ้ย นก
ตอนนี้แต่ละคนก็ได้แล้วเนาะ เหลือแต่น้องน้ำผู้เดียว ใส่หน้าตาผักกะจองนั้นเป็นจั่งใดละ
มันบ่งาม
ใส่เบิ่งก่อน โอ้ บ่เห็นเลย อันนี้บ่ยังไง
นี่
ใส่ ปอ งามงาม
ตอนนั้นแถวนี้งามสุด
โอ้ ทุกคน เก็บผักกะจองไปสักพักกะเหงื่อไหลไคลย้อยแล้วเนาะ นี่ เต็มเลย เพราะว่าแดดมันจ้าซะเหลือเกินเนาะ บ่มีขี้เมฆมาบังเลย โทรศัพท์กะฮ้อนตอนนี้ทุกคน แต่กะสิเก็บภาพบรรยากาศให้หลายที่สุดเนาะ ปาโธ่ ช่างผัดผักกะจองกะงาม คนกะงามแท้บัดนี้ <laughs> มีแต่ยอดใหญ่ๆ
ยอดใหญ่ๆ งາມໆ ນີ້
ນີ້ ເສຍດາຍຢູ່ຄົນລະພາກ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຊັດ. <laughs> ເຈົ້າມາແຕ່ທີ່ໃດນີ້?
ຂຸດຈິລໍ ຫາໜໍ່ໄມ້.
ໄດ້ແນ່ຂຸດຈິລໍນະບັດນີ້.
ໂມງ 10 ນີ້ລະ.
ປ້າ
ມັນແດດຮ້ອນໂພດ.
ເອີ ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ມາທຸກຄົນ ດຽວເຮົາມາເກັບຜັກກາດຈອງກັນຕໍ່ເນາະ. ໂອ້ ຕືດ ມີກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນອີກ 2-3 ມື້ນີ້ອາດຈະໃຫຍ່ພໍດີເກັບກ່ຽວກິນ. ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນເກັບກ່ຽວແລ້ວເນາະ ເກັບເອົາໄປຕົ້ມ ຫຼືວ່າເອົາໄປໜຶ້ງ ຫຼືວ່າເອົາໄປ ໜ້າຈະເບິດເທົ່ານີ້ເນາະ ເມນູມັນເນາະ.
ກິນດິບ
ກິນດິບກໍໄດ້
ແກງຊັ້ນກໍໄດ້ເນາະ.
ແກງມີຫຍັງກໍໄດ້ເບິດເດີທຸກຄົນ.
ແກງວັງວັດ ແຊບດາ ຢາກອອກຫວານໆ ຜັກອັນນີ້.
ໝູລະກິນໂຕໃຫຍ່ໆນະແຊບ. ຊ່ວງນີ້ກໍວິດພາຍຸແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ວິດພາຍຸແລ້ວກໍແດດກໍຊິອອກຫຼາຍແບບນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ຫຼາຍກໍເບິ່ງວ່າໃນມືເດ້
ເພິ່ນ ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ ຫຼືວ່າຊິບໍ່ມາເລີຍ
ເບິ່ງຢູ່ໃນໂທລະສັບໄດ໋
<laughs>
ແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ? ແຕ່ວ່າເອົາ
ມີສວນນະ ຖ້າລຸ້ນ.
ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ບໍ່ໄຫວ ຮ້ອນ
ຮ້ອນແຮງດຽວນີ້ຫັ້ນນະ. ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນເນາະ ເຮົາກະສູ້ແດດສູ້ທົນບໍ່ໄດ້ປານໃດ. ນ້ຳເດີ ຄັນສອງຄົນນີ້ເສີໜ້າຈະໄຫວລະ.
เฮ้ย และในที่สุดทุกคน หามาตั้งบักโดนๆ ก็ได้เจอกับตัวมีอันเป็นดอกแล้วเนาะ เอ้า มันคือบ่โฟกัสวะ
เป็นดอกใหญ่ ก็คือในผ่านเห็นอันนั้น
นี่ โอ้ คิดฮอดหมดแล้วอะ
ผ่านว่าย้อนตกอีหยังที่ผ่านแล้วระเบิดเพิ่นนะ จนมีแต่บาดเจ็บ
ว่าดอก
ก็ผัด ย้อนตกก็ผัดหาอีผ่าบ่เห็นเลย แล้วก็ตื่นแล้วจ้ะ
เล็กอย่างวะ เป็น
ซื้อแล้วปะปี้เอ้ย
ป้า ย่างมาก็เห็นเลย ใหญ่เติบ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใด ตอนนี้ก็แดดแฮงเนาะ ฮ้อนบ่ไหว แล้วก็สิพากันเข้าไปแล้วเนาะ แต่ก่อนที่จะเข้า เฮาก็จะมาเบิ่งกันเนาะว่าแม่นไผได้ผักกะจองหลายกว่าหมู่ หรือว่าไผได้หลายส่ำใดเนาะ ส่ำนั่นแหละ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งของน้ำก่อนเลยเนาะ นี่ ของน้ำก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ใส่ ขอเบิ่งแน่ ปอ ได้เกือบเต็มคุเลยทุกคน อึบ โอ้ย อยู่ไส มาขอเบิ่งแน่ ปอ เกือบเต็มกระต่า ใส่เบิ่ง เบิ่ง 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 นี่เนาะ เกือบเต็มกระต่า สมคนงามไปหาแล้วนี่เส